วันนี้นะคะ เราไปปาร์ตี้ปีใหม่ ที่บ้านพี่ตูนบอดี้สแลมกัน มีหลาย ๆ วงซึ่งจัดเป็นประจำอยู่ทุก ๆ ปีอยู่แล้วนะคะ ปีนี้เนี่ย เรามีคอนเซปต์มีธีมว่า Idol มีใครรู้บ้างคะว่าไอดอลของพลอยเป็นใคร ไป ตามพลอยมา เดี๋ยวไปที่งานด้วยกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านงานแล้ว ดูบรรยากาศเขินมาก เขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นใคร แต่เดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าเรามากับใคร
Oh, thank you for much. Thank you for much.
หยุดเดินสิคะ หยุดเดินสิคะ
Hey, thank you. Thank you, thank you.
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เอลวิสไงโอ้
โอ้
อ่ะ
อ่านี่นะคะ ในบรรยากาศในงานไม่เห็นมีใครเล่นเลย ไม่เห็นมีใครเล่นกับเราเลยอ่ะ เป็นไรคะ เป็นไรคะพี่หมูเป็นไรคะ
เป็นไรเนี่ยเป็นไรดูดูดิ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นไงอะมีโทรโข่งอะเป็นไง
พลังหก
พี่เน่งพี่เน่งไว้น็อต
อ๋อ เป็นพี่เต่งไมน็อต
ผมเป็นนักบอลที่ผมชอบครับ
เน่ไม่รู้จักหรอก
ง่ายๆเสื้อบอลตัวเดียวจบ
โอเค แล้วรู้ไหมคะพลอยเป็นใคร เป็นใคร มกรากุมภามีนามีนาเมษา นักร้องลูกทุ่ง งงงงงง
ใครจะไปรู้
จ๊ะนงผณีค่ะ
ใช่ผมจะทายอยู่แล้ว
นี่
จะทายอยู่แล้ว ไม่น่าเฉลยก่อน
ไอ้รับไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่มีคนรู้ นั่งไงท่านก่อน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เจ้าบ้านเป็นไรอ่ะ
ชุดยังไม่มาแป๊บนึงยังไม่ได้แต่งอันนี้ยังไม่ได้แต่งอัน
อ่ะแล้วให้ทายว่าเราเป็นอะไร
อันนี้เป็นเป็นปฏิทินปะคะ
ไม่ใช่สิเขาเป็นไอดอลอ่ะ ไอดอลชุดปฏิทิน
เอ่อ เลดี้กาก้าหรอ
จ๊ะนงผณีค่ะ
คนเหมือน
เอานี่เป็นใครอ่ะนี่เป็นใคร
เฮ้ย อันนี้แล้วคุณเป็นใครครับ
เมทีแต่งเป็นเมที
แต่งเป็นเมทีไม่สนุกเลย
โอเค โอเค
สนุก
เดี๋ยวต้องคนเหมือน
มาจากหาดใหญ่มีเวลาที่ไหนจะไปอยู่ทางนี้
เออ
สุดยอดสุดยอด
ได้ได้อยู่ได้ได้มากสวัสดีค่ะคุณสลา
ครับผมเนี่ย
โน่นโน่นโน่นเดี๋ยวมีมีผมมีมีแนะนำ
วินวินมา วิน
Bro bro
bro
วินวินดีเซลเหรอ
ครับ
วินไหนอ่ะ
ที่นี่ที่นี่มายาลาบที่นี่มายา
yeah
วินอยู่กับ
วินยูเอลวินยูเอล
วินอยู่กับเอลวิส เออวินเอลวินเอล
นี่
เป็นใครคะ คุณเป็นใครคะ
ผมอ่ะน้องลูแปง
ลุงแป้ง
ผมบอกเลย
ชื่อว่า
ลูปิ
ลุงแป้งวะ สวัสดีค่ะแพรรี่
ผมมาขโมยเสื้อสวัสดีค่ะ แฮร์รี่ค่ะ
เอวิสขนขนอกน้อยไปนะ
แพรรี่เนี่ย เป็นใครคะ
เจ๊ไฝ่ค่ะ
เราเจ๊ไป่โอ้ยมีตะหลิวมาด้วย เป็นไอดอลเราแล้วแล้วคุณเป็นใครคะ
แต่เป็นใครครับ
อ้าวคิดดูจอนนี่
ได้นะได้นะ
เออได้อยู่นะจอนวิกจอนคุณเป็นใครคะ
ผมคือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ผมเป็นลูกครึ่งจีนอังกฤษ
อันนี้เป็นป๊อกกี้นะคะ
อ่าอยู่อังกฤษเขาเรียกเจ้าพ่อปอกกี้ฮะ
โอเค
อยู่จีนเรียกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
แต่อยู่เมืองไทยเรียก
คุณมีปัญหาอะไรเปล่า
อยู่เมือง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่นี่มายาลาบที่นี่มายาลาบ
แต่อยู่มายาลาบเรียกว่าเจ้าพ่อป๊อกเด้ง เจ้าพ่อป๊อกเด้งนะคะ ทักทายเจ้าบ้านนะคะ เปล่าเขาแต่งเป็นพี่ติ๊บประสุ <laughs> รอรอดูอยู่ นี่เป็นเมียเจ้าพ่อ เล่นง่ายนะคะเล่นง่ายนะคะ
อ่า
รีบนั่งดีๆหน่อย
แต่ง ซื้อเสื้อยากุซ่ามาแต่งกลับเป็นยากุซ่าแต่พอใส่ปั๊บอย่างกับนวดพัทยาครับผม
<laughs> เฮ้ยเมาเมียเหรอ ปิดเมาเมีย รอดูก้อยอยู่นะ
ง่ายๆเบาๆ
ไม่เชื่อ
ไม่ต้องคาดหวัง
ไม่เชื่อ
แม่เหนื่อย
รัชวินไม่เคยเบาค่ะรัชวินไม่เคยเบา
เบาจริงๆ
เดี๋ยวรอดูใครอะ
สวัสดีครับ อ๋อนี่พี่แจ็ค สวัสดีครับ
พี่แจ็คสันหวัง รักเมืองไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีที่แล้วก็มา ปีที่แล้วก็มาเอ้านี่อะไรฮะเนี่ยพี่พี่กบแท็กซี่
มา มา
พี่กบ
โคตรเหมือนนะ
อ่าเราจะเริ่มจับฉลากกันแล้วนะคะ อ่า
เอ่ออวยพรปีใหม่ให้กับพวกเราชาวคณะอะไรเนี่ย อ่าครับทิงนองเดย์ทิงนองเดย์นะครับผม อ่าอวยให้สุดคมเลยนะครับผมครับ
ค่ะ เก่งมากค่ะรู้ด้วยว่าเป็นจ๊ะนงผณี
เอามาอวยพรอวยพรอวยพรปีใหม่
วันนี้ไม่ต้องหามจ๊ะลงเวทีนะคะหามกลับบ้านพอ
ต้องต้องดื่มเยอะๆนะฮะ
หามกลับบ้านพอค่ะ
เอาหัวหัวใหญ่หัวใหญ่
ตอนนี้เราลุ้นรางวัลของใครอยู่คุณก็น่าจะรู้ดี <laughs> พูดกับตัวเองค่ะ
มายุรา
คุณตกใจอะไรคะ <laughs> พูดกับตัวเองค่ะ
เฮ้ยพี่ตั๊กพี่ตั๊กเอา
น้องงามได้ของพี่เมธี
อ่าอ่าเป็นทีจับต่อเลย ของบอกตรงๆของไม่เห็นสร้างสรรค์เลยนะครับ
หนึ่ง
พอมีเงินหมื่นหนึ่งเป็นคนดีขึ้นมาทันที เงินแก้ปัญหาทุกอย่างครับผมแฮร์รี่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง คือว่า
กล่องข้าว
ทุกๆปีนะคะทุกปีทุกคนจะลุ้นของพี่ตูน กับ
เบอร์แปดนะครับหมูบิ๊ก
ก้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย
เตรียมที่จับตรงนี้นะครับเอาอะไรมาจับนะครับ
ปีนี้เราต้องท่องไว้เบอร์สามสิบหกสามสิบหกสามสิบหก
กันนะครับ
ของเรานะคะของเราเบอร์สามสิบห้าค่ะท่องไว้ท่องไว้
กระชากกระชาก จับได้กันเหมือนเดิม
แต่ของพี่ตูนสามสิบนะคะไม่ใช่สามหกสามสิบสามสิบ
ก็ยังยังวนเวียนกันอยู่เนาะวนเวียน
คุณบอกสิว่าของเราปีนี้มันเด็ดขนาดไหน
หมาย หนึ่งครับ
มันเป็น
หมายเลขหนึ่งครับ
ของเกี่ยวกับ คุณค่าทางจิตใจครับแล้วก็ รักษาเขาเรียกอะไรรักษาภูมิแพ้นี่มีความเป็นมีพลัง มาจากธรรมชาติ
แล้วบอกเขาซิว่าปีก่อนเราเอาอะไรมาจับ
เราหม้อหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งมาจาก
โอเคโดนโหค่ะ แล้วปีนั้นของพี่ตูนคืออะไร
ครูสลาครับ
ปีที่แล้วเหรอเป็นอะไรนะ
ปีปีนั้นคือตั๋วเครื่องบินไปกับญี่ปุ่นสองที่นั่งพร้อมที่พัก เพราะฉะนั้นทุกคนเฝ้ารอของพี่ตูนอยู่ค่ะ อธิษฐานสิ อุ้ยของเรายังเข้ารอบลึกอยู่นะคะ ของพี่ตูนก็ยังไม่ออก ก้อยก็ยังไม่ออก ลุ้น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  ของเราออกแล้วนะคะ
เอาฮุกไอ้เหลา พร้อมเป็นสุด
ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาหลายๆปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดใส่ไมค์แล้ว
มักจะเป็นลูกที่ผ่านมาหลายๆปีผม
ถึงถึง
ยัง
ครับเจอดานเก่งตัวนักมาเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยจับเอาของคือของมาจับเนี่ย
ในที่สุดมันก็ยอมรับ
วันนี้เนี่ย อายุ มันเป็นเรื่องของมาแก้ตัวใช่แล้วของเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
มันให้พลังยกระดับจิตใจของเราให้ดีขึ้น
มันมีพลัง
มันมีพลังอาจจะช่วยเกี่ยวกับทำให้จิตใจคลาม
เก้
ได้เลยครับ
มันนอนอยู่เกงไอ้สัส
มันคือ โคมไฟฮิมาลายัน
โคมไฟโคมไฟ โคมไฟโคมไฟ
เดี๋ยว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 
ไม่มีอะไรโคมไฟโคมไฟไม่ไม่ไม่มีอะไรน่าสนใจ
จากเกลือฮิมาลายัน
น่าสงสารน้องเบสคุงมาก
ฮิมาลายันแถวสมุทรสาคร
ๆเด็กตัวแค่นี้ต้องมาเจออะไรที่โหดร้าย
เด็กกำลังจะร้องไห้แล้ว
แล้วเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่อย่างไร
ระดับปานเชื่อว่าจะมีเงิน
สงสารเด็กตัวน้อยๆตาดำ
อาจจะมีเงินอยู่ข้างใน
ๆสงสารเด็กตาดำๆ
เดี๋ยว ไปดูที่บ้าน เอาไปที่บ้านนะครับ
อ๋อแล้วเด็กคุงจะโตขึ้นมาเป็นเด็กยังไงเป็นคนยังไง
เกลือมาจับเฮ้ยไปที่บ้านแล้วมันจะสวยเชื่อนะปาล์ม
โอ้โห ทำลายความฝันของเด็ก
เอาเกลือมาจับฉลากกันแล้ว
คนแม่งเอาเกลือมาจับฉลากที่ดูเนี่ยแม่งก็ไม่ได้โอ้โหมึงมึงโคตรความงกเลย
เอามาจากอ่างศิลาดู
จาก จากตอนแรกเบสคุงแค่ไม่ชอบปาล์มนะตอนนี้เกลียดเลย ตอนนี้เกลียดเลย
พ่อเด็กคุงเงียบกริบเลย
โอ้โห
มีมารยาบุเก้
โอ้โหแล้วไอ้เหี้ย เอาเอาอยู่กู
คนเอาโคมไฟมาจับ
เหลือ ไม่สามสิบ
ลูกอยากจับฉลาก
สามแปด
ใส่สามพันจับอีก เบอร์ได้ไหม
แรงมากสามแปดแรงมาก
เขาแก่บอกว่าสามพันเพิ่มเบอร์ได้ไหม
โอ้โหนี่ก็ต้องมีโอกาสได้ของพี่ตูนเลย
โอ้โหได้ของใหญ่ด้วย
เดี๋ยวนะครับ
ถ้ามึงได้ของตูนนะคือ กูไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงจริงๆ
มันก็ถูกแล้วโลกใบนี้มันไม่ยุติธรรม
โลกใบนี้มันเป็นอย่างนั้นแหละ
เออโคมไฟด้วย
โคมไฟเกลือ
สามสิบ
เอามึง
สี่สิบ
สี่สิบครับ
เฮ้ยทำไมของเรายังไม่ออกอีกวะ
คนอย่างมึง
เอาเกลือมาจับได้ทุกไทย
เออไอ้เหี้ยโคมไฟมาจับมึงจะหวังอะไรมากมาย
มอบให้มอบให้
พี่ปิ๊ด
มอบให้ครับ
แบงค์บอกว่าแบงค์มาเพื่อแบงค์ก็เอาปิโตมา
เกลือจิ้มเกลือเกลือจิ้มเกลือ
เป็นตัวแทนแบงค์
เป็นตัวแทนแบงค์ครับ
หรือว่าเวรกรรมยังมีจริงนะ
ลองปัง
อย่ายุ่งกับกู
ก็เอาโคมไฟมาจับนะครับผมก็ได้ปิ่นโตกลับบ้านไป
เนี่ยมันดูไม่จับ
เอาไปจับแบงค์จับแบงค์
ถ่าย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 
มันไม่มาด้วย มันรู้ว่ามันจะได้ของ
เฮี้ยมาก
จับได้ของตัวเอง จับได้ของตัวเอง
เฮี้ยมาก ไม่เฮี้ยมาก
มีปิ่นโต
เฮี้ยมาก
กับทีวีห้าสิบห้านิ้ว
ดูใน story แม่อยู่ริมหาดนั่งกินเบียร์
เฮ้ย นี่เอา Tupperware ไปใส่เกลือ อะไรยันนะ
ต้องหวังอันนี้
เดี๋ยวเออแบงค์เอาไว้ที่บ้านก่อนนะ
ของพี่ตูนเอาละจ้าพี่ปิ๊กได้ อ้าว ไหนบอกเป็นนักบอล เป็นพี่เต๋าสมชาย ที่มาดูรางวัลของพี่เขากัน
หวายหวายอะไร
เดียวกันเองจับได้กันเอง
อ้าวพี่ปิ๊กได้
โอ้โห
อยากได้อะบ้างอ่ะ
ใครกันแน่
พี่พีใครเขาแต่งตัวเป็นใครครับ
เคิร์ตโคเบนบาง
ไม่น่าไม่น่า
ครับ
เสียเติ้ลเสียเติ้ล
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ
โอ้โห ดูหน้าเมียเจ้าพ่อ
ทุกคนมองด้วยความริษยานะครับ ปิ๊กก็บอกเลยไม่มีใครรักมึงวันนี้นะครับผม
อ่าทุกคนริษยา
และถามว่าบาทละเท่าไหร่บาทละเท่าไหร่ตอนนี้บาทละเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะลงกองกลางอยู่แล้ว
อ๋อครับอ๋อเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นกองกลางตอนนี้บาทละสามหมื่นกว่าบาทนะครับ
บาทละเท่าไหร่กันดีกว่า
สลึงอย่างโป่ง
โอ้โห ใช่บาทหรือเปล่า
เออเอาไม่เอาไม่เอา
มีอีก
อ๋อเขาบอกว่ามีอะไรอีกฮะมีอะไรซ่อนอยู่
ไม่พอใจยินดีคืน
คืนเงินเพิ่ม
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยผมไม่พอใจว่ะ
พี่เน่งเบาพี่เน่งเบา
เขาเตรียมไว้แล้วเขาเตรียมไว้แล้วมันเป็น prop มันเป็น prop
เอาละครับทุกคนครับ
ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ
คนชั่ว
พี่เต๋า
พี่เต๋าสโรชานะครับผม เอาไม่ได้ เอาไม่ได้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 เจอพี่ตูนนานนะครับพี่ตูนมีอะไรทักทายเพื่อนๆหน่อยไหมครับ ไม่มีนะครับ พี่ตูนจับครับพี่เต๋ากระทาทา
อันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแนะนำขอขอให้พี่เต๋าพี่เต๋าอวยหน้ามาทางนี้นิดนึงอวยอวย ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้ซีนทาทาด้วยเขามาเต็ม
มามาคู่กันมาคู่กันมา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 
คู่กันครับยืนคู่กันเลยครับ
เต๋าเต๋าเต๋ากับทาทา
โอ้เสื้อโซนิกด้วย
ต้องเข้า ต้องเข้าต้องเข้า
โอ้
ประยุทธ์ประยุทธ์สามสี่
มายุราอย่ามายุราอย่ามายุรา
ถ้าไม่ดูเป็นการ
ลบหลานจะแต่งเพลงให้
มาแล้วกัน
เฮ้ย
มาตั้งนานรู้ไหม
โยโยโย่
พี่ตา
คุณสลาคุณสลาใจเย็น
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
ประยุทธ์มาประยุทธ์มา ไอ้ก็ตอนนั้นเอาได้ของไอ้ท็อป
ก็อยู่นะครับ
จับใหม่ได้เปล่า ถ้า ถ้าทาทาอยากจับใหม่ต้องเริ่มใหม่แต่แรกเลยครับผม
ได้หลงด้วยของ
ผมไม่ยอมอ่ะ
เห็นห่อก็รู้แล้วนะครับว่าของคุณภาพ
จะมีใครรู้ใจพี่ชายเท่าน้องชาย
ไม่ดูเป็นการรบกวนกันเลยชวนมากัน ใจกันมาตั้งนานรู้ไหม ไอ้สัตว์คุณสลายเหี้ยเสียง
มีซองครับ โอ้โหเดี๋ยวต๊อกมือเอาคอนเฟกมาจับเหรอครับ
โอเค
เดี๋ยวนั่นตังหรือซองผ้าป่าอ่านดูดีก่อน
อ่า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 มีการคืนทุนเล็กน้อยไม่ต้องแกะนะฮะมีตังค์อยู่เลยนะ
ไปกลับไปกลับไปร้องเพลงพี่เต๋าเลยเสียคนนี่แหละเสียคนตั้งแต่หัวจดตา
อ๋ออ๋อเจ้านี้จับใหญ่ต่อเลย โอเคโอเคเอาวางไว้กลางเลยวางกลางเลยกลางกลางกลางมาเลย รวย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 